เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังยันห้า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ปลุกเสก ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญหลวงพ่อโสธร หลวงปู่ทิมปลุกเสก เป็นเหรียญยอดนิยมรุ่นหนึ่งของประเทศไทย ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง เป็นเหรียญยอดนิยมที่ทันหลวงปู่ทิมปลุกเสก หายาก พุทธคุณดีทุกด้านค่ะ หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมืองแปดริ้ว ที่มีผู้คนให้ความเลื่อมใสศรัทธาทั้งในและต่างประเทศ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อได้แผ่ขยายไปทั่วทุกสารทิศ ใครที่มีเหตุเพศภัยอันตรายใดๆ เพียงระลึกถึงหลวงพ่อ และหันไปในทิศที่หลวงพ่อประดิษฐาน และอธิษฐานจิตบนบานศาลกล่าว เพียงเท่านี้ก็สำลิดผล พร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีล ผลนั้นย่อมบังเกิดอย่างน่าอัศจรรย์ จึงเป็นที่มาของการพึ่งบารมีหลวงพ่อโสธรในการสร้างวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ และเพิ่มความขลังให้กับวัตถุมงคลรุ่นนั้น และหนึ่งในนั้นคือเหรียญหลวงพ่อโสธรที่ปลุกเสกโดยพระเกจิดังแห่งภาคตะวันออก หลวงปู่ทิมอิสริโก เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมจากวงการพระเครื่อง สร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้บูชาอย่างมากมาย เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังยันห้า จัดสร้างโดยพระอาจารย์ชินพรสุขสถิต ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งของประเทศไทย มีการเก็บสะสมบูชาและเช่าหากันเป็นสากลมานานแล้ว ในหนังสือรวมวัตถุมงคล ก็มีเหรียญรุ่นนี้ติดอยู่ในหนังสือทุกเล่ม เหรียญรุ่นนี้พุทธคุณสูงมาก ได้คล้องบูชาทั้งหลวงพ่อโสธร และได้รับพลังจิต พลังบารมีจากการปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พุทธคุณดีทุกด้าน เหรียญสวยแท้ดูง่ายๆ แต่หายากนะคะ บูชาติดตัวจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ